คนจะพูดว่าหมดรักแล้วอะครับ เขาต้องมั่นใจจริงๆนะครับว่ามันหมดจริงๆ และคำคำนี้ครับมันคือคำที่ถ้าพูดเมื่อไหร่ อีกสักพักเตรียมตัวเลิกได้เลย แฟนเราอะอาจจะรู้สึกอคติกับเราไปแล้วกับความที่เราเกาะติดเขา
โอ้ ใจหายเลยค่ะ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ชื่ออะไรครับ
ชื่อเจนค่ะ
คุณเจนอายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะสามสิบห้า ค่ะ
คุณเจนอยากปรึกษาเรื่องอะไรครับ
อยากปรึกษาเรื่องการประคับประคองความรักอะค่ะ ที่ผ่านมาคือมีความรักเหมือนแฟนที่อยู่ด้วยกันเขาอึดอัดอะค่ะ เหมือนเราแบบไปเกาะติดชีวิตเขามากเกินไป
อือหือ
ทีนี้เราก็เลยสงสัยว่าการที่แบบเราจะ balance ให้ได้ว่าเราจะไม่เกาะติดมากเกินไป แต่ก็ไม่ละเลย มันควรจะประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือกลัวว่าถ้าไม่เกาะติดจะกลายเป็นละเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แต่ว่าที่มันยากก็คือมันเป็นแบบความสัมพันธ์แบบ Long distance น่ะค่ะ
เข้าใจ ผมรู้สึกว่าไอ้ไอ้ละเลยอ่ะไม่ได้น่ากังวลหรอก
ค่ะ
สิ่งที่น่ากังวลสำหรับคุณเจนก็คือคุณเจนจะเลิกเกาะติดได้จริงๆหรอ เพราะไอ้ความเกาะติดเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
energy บางอย่างที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเราเกาะติดเขาอะเราอาจจะไม่ได้แบบไปทักทักย้ำย้ำตื้อตื้อเขามากมาย แต่ว่าบางทีประโยคคำถามบางอย่าง การกระทำบางอย่างอาจทำให้เขารู้สึกอึดอัดได้อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะคือณตอนนี้แฟนเราอะอาจจะรู้สึกอคติกับเราไปแล้วกับความที่เราเกาะติดเขาเป็นประมาณนั้นไหม
อืม ใช่
ถูกไหม
ใช่เป็นเป็นอย่างงั้นเลย
เอะอะนิดหน่อยก็จะหาว่าเราเกาะติดเอะอะนิดหน่อยก็จะหาว่าเราชีวิตไม่มีอะไรของตัวเองเลยสนใจแต่เขาอะไรประมาณนี้ปะ
ใช่ค่ะ คือมีปัญหาอย่างนั้นเลยค่ะ
อืม
แล้วก็แบบมันมีช่วงหนึ่งที่เขาบอกว่าหมดรักเราแล้ว เพราะว่าเราแบบเป็นแบบนี้
อือฮึ
อย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ากำลังคิดว่าถ้าสมมุติว่ามันแบบไปต่อได้ เราแบบอยากจะปรับดู อย่างเงี้ยค่ะ
โอเคครับ ถึงจุดจุดนี้ครับ ผมอยากให้คุณเจนมีการเตรียมใจความสัมพันธ์ครั้งนี้เอาไว้นะ ถ้าเขาถึงขั้นเอ่ยปากมาว่าหมดรักเราแล้วอะครับ ผมว่าความสัมพันธ์นี้มันก็มีโอกาสที่เขาจะเลิกกับเราวันนี้พรุ่งนี้ก็ไม่รู้นะ
ค่ะ
ต้องพูดอย่างนี้เลย เพราะฉะนั้นนะครับ
อืมค่ะ
อยากให้เตรียมใจกับความสัมพันธ์นี้เอาไว้ แล้วณทุกวันนี้ครับที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยตัวเองอะเนาะ ให้เราโฟกัสกับสิ่งที่มันอยู่ในชีวิตเรามากขึ้นครับ ที่ไม่เกี่ยวกับเขา
ค่ะ
ก็คือเมื่อก่อนเรารู้สึกทำอะไรแล้วมีความสุขชอบทำอะไรคนเดียวอะครับ ก่อนเราเจอเขาอะ
ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อย ๆ ค่ะ ทำงาน เจอเพื่อน ออกกำลังกาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทุกวันนี้ยังแฮปปี้กับการทำสิ่งพวกนั้นอยู่ไหมครับ
เหมือนกับว่าพอมีเขาเข้ามาแล้วเราก็เหมือนโฟกัสที่
โฟกัสแค่เขาเข้าใจ แล้วทุกวันนี้ถ้ากลับไปทำสิ่งเหล่านั้นน่ะยังอยากทำอยู่ไหม
ก็สามารถทำได้ค่ะ แต่ว่าเหมือนแบบพอเรามีเขาอะค่ะ เราจะแบบไม่สามารถแยกแยะหรือแบ่งเวลาว่าแบบเวลาไหนควรจะสนใจเขา หรือแบบเราสนใจเขาน้อยไปไหม อะไรอย่างเงี้ยน่ะค่ะ
ตอนนี้ไม่ต้องกังวลครับ ผมพูดตรงๆเลยว่าเอาแค่ว่าเราอะกลับมาทำกิจกรรมของเราให้มีความสุข โดยที่ไม่ต้องโฟกัสเขาครับ แล้วเมื่อไหร่ถ้าเขาต้องการเราให้เขาเป็นฝ่ายเข้าหาเราเอง อย่างนั้นจะดีกว่า แต่ผมกลับรู้สึกยังไงรู้ไหม
อ๋อ
ผมกลับรู้สึกว่าต่อให้คุณเจนแบบอาจจะหายไปหรือไม่ได้คุยกับเขาอะผมว่าเขาก็อาจจะรู้สึกดีด้วยซ้ำเพราะอะไรรู้ปะเพราะเขาบอกว่าเขาหมดรักเราแล้วอะ
ยังไงคะ? เพราะอะไร อื ม แบบนี้ก็คือจะยากเลยใช่ไหมคะ ที่เขาจะแบบกลับมาสนใจเราเหมือนเดิมได้
ก็ไม่มีอะไรมาการันตีได้ครับมีโอกาสที่จะเลิกกันสูง
อืม
ถ้าเขาถึงขั้นใช้คำคำนี้แล้วแปลว่าเขามั่นใจแล้ว คนจะพูดว่าหมดรักแล้วอะครับ เขาต้องมั่นใจจริงๆนะครับว่ามันหมดจริงๆ และคำคำนี้ครับ มันคือคำที่ถ้าพูดเมื่อไหร่ อีกสักพักเตรียมตัวเลิกได้เลย นึกออกไหม
โอ้ ใจหายเลยค่ะ
มันต้องเตรียมใจแล้วครับ คำคำนี้เป็นคำที่อันตรายมากในความสัมพันธ์ หมดรักแล้วเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่เตรียมใจตั้งแต่ตอนนี้ครับ เราก็ถือว่าประมาทเกินไป เหมือนมีหมอบอกว่าคุณเป็นมะเร็งระยะที่สี่แล้วแต่คุณใช้ชีวิตปกติ โดยที่ไม่เคยเตรียมใจเลยว่าจะนิ้งหน่องวันไหนอ่ะ ผมว่าอันนี้เป็นอะไรที่ประมาทเกินไป อันนี้เป็นเหมือนมะเร็งระยะสุดท้ายครับ สิ่งที่คุณเจนกำลังเจออยู่
ถ้าอย่าง พอจะมีคำแนะนำไหมคะว่าเราจะทำยังไงให้เขาแบบกลับมารู้สึกเหมือนเดิมกับเราได้บ้างไหมคะ
ทำได้เต็มที่ครับ คือหายไปจากชีวิตเขาอะครับ แล้วให้เขารู้ว่าชีวิตที่ไม่มีเราอะมันมีความสุขมากกว่ามีเราไหม ถ้าเขาไปใช้ชีวิตคนเดียว สักเดือน สองเดือน สามเดือน แล้วเขารู้สึกมีความสุขมากกว่า เขาก็จะไปครับ แต่ถ้าเขาไปใช้ชีวิตคนเดียว แล้วเขารู้สึกว่าไม่มีความสุขเหมือนตอนมีเราเลย เขาก็จะกลับมารักเราใส่ใจเราเหมือนเดิมได้ครับ นี่คือวิธีเดียวที่ผมรู้สึกว่า work ที่สุดจริงๆเขาเรียกหลักการนี้ว่า no contact rule ครับ คือกฎของการไม่ติดต่อ บางคนจะชอบคิดว่าแบบ เฮ้ย เลิกกับแฟนแล้ว แล้วแบบต้องง้อดิ ไม่ง้อเดี๋ยวเขาคิดว่าเราไม่รักเขา เขาคิดว่าเราไม่สนใจเขา แต่ผมจะบอกเลยนะว่า คนบางคนน่ะ ต่อให้ง้อยังไง เขาจะไปเขาก็ไปอยู่ดี นึกออกปะ คนมันจะไปอ่ะ ง้อให้ตายไงเขาก็ไม่อยู่ แต่ถ้าเราปล่อยให้เขาไปเถอะ
ค่ะ
แล้วไปรู้ชีวิตตัวเอง ไปใช้ชีวิตของตัวเองไปเลย แล้วลองดูดิว่าชีวิตที่ไม่มีฉัน มันมีความสุขมากกว่าไหม สุดท้ายเขาจะได้คำตอบเองครับ
อ๋อ
และถ้าคำตอบคือมีความสุขมากกว่า เขาก็ไปครับ แปลว่าต่อให้เราง้อยังไง เขาก็ไปอยู่ดี แต่ถ้าเกิดชีวิตเขาดันอยากมีเราในชีวิตต่อฮะ
อืม
พร้อมกลับไปปรับปรุงแก้ไข เขาก็จะกลับมา และกลับมาพร้อมกับตัวตนใหม่ด้วย ตัวตนที่เราไม่ชอบ เขาก็จะเลิกไป เขาจะกลับมาเป็นตัวตนใหม่ที่ดีกว่าเดิม แต่จะดีแค่ไหน ดีนานแค่ไหน อันนี้ก็ไม่รู้นะ อีกเรื่องหนึ่ง
สรุปคือเราไม่ต้องพยายามอะไรแล้วใช่ไหมคะ ที่จะดึงเขากลับมา
ไม่ต้องพยายามอะไรแล้ว คุณเจนพยายามอย่างเดียวเลยคือ พยายามใช้ชีวิตตัวเองให้มีความสุข และผมบอกเลยนะคุณเจน ยิ่งเขารู้ว่าคุณเจนมีความสุขดีโดยที่ไม่มีเขา มันอาจจะทำให้เขารู้สึกร้อนรนใจได้ เพราะถ้าเขายังรักเราอยู่บ้างอะนะ มันก็จะเป็นแบบนั้น แต่ถ้าเขาไม่รักเราแล้วครับ ต่อให้เราจะอะไรยังไงเขาไม่สนใจหรอก จะมีความสุขก็ยินดีด้วย ไปเลยเชิญเชิญนึกออกปะ ผมว่าทำแบบนี้ดีที่สุด
ค่ะ
เรามามีความสุขกับชีวิตตัวเองดีกว่า แล้วก็รอดูว่าเขาจะเป็นฝ่ายเข้าหาเราไหม เอางี้ดีกว่า นี่คือวิธีที่ดีที่สุดเนาะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับ ยินดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่อยากจะปรึกษาหน้าไมค์แบบนี้นะครับ พบกับรายการ The Love Radio ได้ทุกวันอังคารพฤหัส สองทุ่มถึงสี่ทุ่ม ใครมีปัญหาเรื่องความรักนะครับ ห้ามพลาดครับ แล้วพบกันครับ ผม chong charis ครับ